สวัสดีครับ ร้ายสาระนะฮะจิบกาแฟเช้าๆนะครับ แล้วก็ จับพระเครื่อง พลิกไปพลิกมานะครับ ก็ตามสไตล์ ของคนที่ ชื่นชอบ พระเครื่อง นะครับ มีใครพอที่จะ ดูออกบ้าง นะครับ ว่าเป็นพระ อะไร เดี๋ยวกันนะ จับแรงไม่ได้ พระมีการกร่อนเนื้อพระไม่ค่อยแน่นนะเนื้อพระไม่แน่น เนื้อพระเป็นกร่อนหน่อย นะครับ ก็ มีการปิดทองเปลวแผ่นทองคำเปลวเนี่ยนะด้านหน้านะครับพระก็สึกแล้วแหละ ด้านหลังเป็นจีวรนะด้านหลังเป็นจีวร โอเคประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคนะครับ อันเนี้ยนะฮะ ผมเข้าใจว่านะเป็นพระกลีบบัวเนื้อผงนะครับของหลวงพ่อ หรือหลวงปู่ นะหลวงปู่ฤาษีลิงดำวัดท่าซุงอุทัยธานี นะครับ แต่ว่า เรียกอะไร คือมีการจัดสร้างปี เป็นยุคต้นนะปี 2527 หรือเปล่าหรือ 21 หรือ 27 แล้วเล่านี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ปี 2527 ไหมที่จัดสร้างเนี่ย นะฮะ เป็นพระที่ ก็เรียกเป็นพระที่ได้รับความนิยม นะฮะ พระผงกลีบบัวหลังจีวรนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจัดสร้างขึ้นในปี 2527 นะครับเพื่อเป็นที่ระลึก ในโอกาสนะฉลองสมณศักดิ์พระสุธรรมยานเถระนะมีจำนวนการสร้าง ประมาณ 3,000 องค์นะครับ พระรุ่นนี้จัดเป็นอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมในบรรดาลูกศิษย์ ว่ากันอย่างนั้นนะฮะ เขาบอก ผงโอ้ย พิมพ์ถูกไหมเนี่ย นะฮะแต่ว่าสภาพเนี่ยทำไมเจ้าของเก่าทำไม ดูเขาหวงดู มีการปิดทองนะฮะ เขาบอก มีส่วนผสมมวลสารนะครับสร้างตามตำรับของหลวงพ่อนั่นแหละนะหลวงพ่อนั่นแหละนะครับ ด้านหลังนะฝังชิ้นนะฝังชิ้นจีวรนะชิ้นส่วนจีวรนะครับของหลวงพ่อนะครับ ก็ถือว่าเป็น ของสิริมงคลนะ ที่ดีอย่างยิ่งนะฮะ เนื้อผงเนี่ยนะเนื้อผงเนี่ยจะสีขาวอมเหลืองนวลนะเนื้อผงเนี่ย สีขาวอมเหลืองแต่อันนี้มันขาวล้วน <laughs> เอาสีเหลืองมาแปะด้านหน้าหรือเปล่านะ สีเหลืองนวลหรือเทาบางองค์อาจมีคราบแป้งเดิมติดอยู่นะครับถ้าเป็นสภาพเดิมๆเนาะอันนี้ไม่เดิมนี่สภาพการแขวนโอ้ยพักกร่อนโอ้ยตัวนี้ จับแรงไม่ได้กร่อนเลย นะฮะ ต้อง รีบเลี่ยมไว้เลี่ยมพลาสติกไว้นะฮะ ก็ ด้านหลังมีชิ้นส่วนจีวรสีเหลืองเข้มหรือสีน้ำตาลของหลวงพ่อไว้ด้านหลังนะครับป๊าบพิมพ์โอ้ยเนาะพระกล่อน ด้านหลังนะ ด้านหลังสงสัยจะมีการปิดทองไว้เหมือนกันนะเนี่ย มีการปิดทองไว้ด้วยนะหรือเป็นคราบกาวคราบอะไรเนี่ย นะฮะ เขาเรียกอะไรรูปเหมือนหลวงพ่อเนี่ยนะจะมีเส้นสาย ที่ชัดเจนและคมชัด ไม่รู้ว่าดูยังไงเนาะ ก็จะประมาณนี้ นะครับประมาณนี้แหละ ดูยากเนาะ นะครับ เพราะว่า เขาเรียกอะไร เพราะว่าพระนิสึกนะฮะ พระนิสึก คมชัด แต่ว่า ทำไมพิมพ์ ให้เขายึดพิมพ์ยังไงพิมพ์คมชัดเนี่ย ดูในเว็บไซต์เนี่ยทำไมพิมพ์ มันคนละพิมพ์กับของเขาอะ คนละพิมพ์นะจีวรของเขาก็เล็กกว่า จีวรก็เล็กกว่า นะฮะ นี่เป็น เล็กกว่า นะครับนี่ ก็ เขาเรียกอะไร ดูยากเนาะแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ย มีการปิดทองแล้วก็ เขาเรียกอะไร เลี่ยมนะฮะเลี่ยมนะครับมีเขาเรียกสภาพชาย นะครับ แต่เส้นสายเห็นไหมฮะเส้นสายริ้วจีวร นะฮะ ก็ดูเขาเรียกดูมีมิติอยู่นะดูมีมิติอยู่นะครับแล้วก็เนื้อพระก็มี เม็ดนู่นเม็ดนี่เม็ดมวลสารตามตำรับของหลวงพ่อนั่นแหละนะครับนี่ โอ้ยพระกล่อนไม่อยากจะจับเลย นี่เห็นไหม ปึ๊บด้านหลังจีวรนะดูจีวรก่อน โอ้ย นะถ้าเก๊ก็กล่อนก็ไม่เป็นไรถ้าแท้เนี่ยกล่อนนี่ก็โอ้เนาะนี่ เหมือนจะ ปิดทองไว้ด้านหลังอีกนะนี่ ปิดทองไว้ด้านหลังจีวรของหลวงพ่อเอาขององค์พระอีก นะครับ ก็ โอ้ จับแรงไม่ได้ ก็เป็นหนึ่งในพิมพ์ที่ ได้ละเขาเรียกลูกศิษย์ก็นิยมเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เจอนะไม่ค่อยได้เจอ 3,000 องค์อยู่กับลูกศิษย์นะครับอันนี้ เป็นหนึ่งใน 3,000 องค์หรือเปล่า นะครับ ก็ว่ากันเนาะโอ้ยากทำไมดูยากจัง ผมดูเป็นย้อนยุค นะที่ไม่ทันหลวงพ่อ ที่เป็นยุคหลังอ่ะไม่ใช่ยุคแรกของหลวงพ่อ แต่ตามข้อมูลเขาก็บอกก็สร้างอยู่ปี27ในการฉลองสมณศักดิ์นะ แต่ว่ายุคหลังเนี่ยเขาเรียกว่ามีการสร้างหรือเปล่าแต่ดูความเก่าแล้วก็น่าจะถึง ดูความเก่าของเนื้อพระก็น่าจะถึง นะครับ หรือ ราคาเนี่ยนะราคาก็สวยๆก็หลักพันต้นๆนะครับ สภาพสึกๆก็หลักร้อยกลางๆ500บวกลบก็ถือว่าราคายังไม่ได้สูงมากนะครับไม่เหมือนพระคำ ข้าวพระ คำหมากพระคำข้าวอันนั้นก็ราคาก็จะดีดขึ้นมาสูงหน่อยเพราะว่าคน ได้รับความนิยมเยอะ นะครับส่วนพุทธคุณนะก็ครอบจักรวาลนะหลวงปู่ก็ได้บอกไว้ว่ามันก็ครอบจักรวาลนั่นแหละนะครับอยู่ที่เราอธิษฐานนะอยู่ที่เราปฏิบัติตนด้วยนะเป็นคนดีมีศีลมีธรรมอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ทำมาค้าขายนะครับก็ เรียกอะไร ก็ มีความก้าวหน้า นะครับคุ้มครองนะครับผม แคล้วคลาดปลอดภัย มีประสบการณ์เยอะนะครับหลวงปู่ฤาษีลิงดำเนี่ยมีประสบการณ์เยอะนะครับแม้กระทั่งตอนที่ท่านยังทรงสังขารอยู่เนี่ย แล้วก็มีเรื่องเล่าท่านมีญาณวิถีเนาะสามารถที่จะ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าบ้างรู้วาระจิต ของคนบ้างก็ สามารถรู้วาระจิตนะครับก็คือมีญาณเนาะมีญาณอย่างรู้มีญาณวิถีที่เขาเรียกกันนั่นแหละก็ถือว่า ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ นะครับแล้วก็วัตถุมงคลท่านก็ โอ้คนก็ลูกศิษย์ลูกหาก็หวงแหนนะครับก็ค่อนข้างที่จะหายาก รุ่นดังๆรุ่นดีๆนี่โอ้ยราคาไม่ต้องพูดถึงเป็นพระเครื่องที่ น่าสะสมมากนะครับของหลวงปู่ฤาษีลิงดำเนี่ยนะแต่ผมนี่ไม่เคย <laughs> มีเลยนะไม่เคยได้เลยนะครับผมองค์เนี้ย ถ้าพูด จากใจผมเนี่ย ผมว่า น่าจะ ไม่แท้ นะฮะน่าจะไม่แท้ นะครับเพราะว่า พิมพ์พระมัน ไม่เหมือนอะพิมพ์พระไม่เหมือน นะครับ พิมพ์พระไม่เหมือน นะครับพิมพ์พระไม่เหมือนอาจจะทำย้อนยุค หรือเปล่า นะย้อนยุคหรือเปล่าจะเป็นอีกแกะมาเป็นอีกพิมพ์หนึ่ง นะเพราะพิมพ์เนี่ย ก็คือเป็นพิมพ์ที่ เขาเรียกอะไรเป็นพิมพ์ที่ไม่ได้เหมือน ทั่วไปอะนะครับไม่ได้เหมือนทั่วไป นะครับเขาเรียกจะว่าผิดพิมพ์ก็ไม่ได้ผิดพิมพ์จากทั่วไปก็ได้ นะครับ ผมก็ยังมองว่า ยุคหลังหรือเปล่า ทางวัดจะสร้างยุคหลังหรือเปล่า นะครับจีวรนี่ก็ใหญ่เกินอะไรเงี้ยหรือเป็นบล็อกหรือเป็นพิมพ์ limited edition <laughs> หรือเปล่านะดูจากสภาพแล้วผ่านการแขวนผ่านการเช่าบูชาการผ่านการแขวนการอะไรมา แล้วก็ มีการปิดทองเหมือนเจ้าของเดิมเขา หวงแล้วก็ เขา อาราธนาติดตัวประมาณนั้น นะครับก็โอเคเนาะใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังหน่อยสำหรับพระพิมพ์นี้เนาะ นะครับโอเคผมอาจจะกระตุกกระตักหน่อยเพราะว่าโอ้พระที่ก้ำกึ่งยึกยึกยักยักเนี่ยนะฟันธงไม่ได้นะผม ก็ มีแต่ พูดไปตามภาษีภาษาผมนี่แหละเนาะนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงน้อยในการ หาพระมานั่งโม้ต่อไปบางองค์ก็โม้ไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าดูไม่ขาด ดูไม่ขาดเนี่ยเขาเรียกว่าพระดูไม่ขาดมันต้องแบบ เห็นของจริงแล้วก็ต้องแบบ เนาะต้องเป็นศิษย์สายตรงอ่ะถึงจะรู้ได้นะโอเคนะผมก็จะเก็บไว้เพราะว่าผม ว่าผมชอบ ในความ ที่ไม่เหมือนนี่แหละนะฮะเอาค่อยหาคำตอบกันต่อไปโอเคนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ